สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายที่น่ารักทุกท่านและ FC ที่น่ารักทุกท่านของป้าแมวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแมวพามาเที่ยวชมสวนบ้านพี่พรทิพย์คงขำอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะมีบอนสีสวยๆน่ารักน่ารัก ทุกต้นเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะป้าแมวพาดูก่อนนะเดี๋ยวป้าแมวพาแนะนำนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่เลยท่านผู้ชม นี่มาเริ่มกันเลยค่ะ พี่พรทิพย์
อันนี้ นางไหม70 บาทค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะ
มีอยู่ 4ต้นนะคะ70 บาท
รีบนะรีบนะสวยๆเลย70 บาทนี่หาตรงไหนไม่ได้แล้ว
ค่ะ แดง
ใช่ ไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ
อันนี้ไก่สุดสงวน
จ้า
ไก่สุดสงวนนี่100 บาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีบ่อเงิน
ค่ะ
บ่อเงิน50 บาทค่ะ แล้วก็จะมีฤาษีมงคล
จ้า
ฤาษีมงคล150ค่ะ
ค่ะนี่เนาะฤาษีมงคลเนาะค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
แล้วก็นายจันต้นใหญ่250ค่ะมีอยู่ 2ต้น250แล้วก็150มีอยู่2ต้นค่ะ
จ้า จ้า คือกระถางละ150 บาท
ค่ะกระถางละ150ค่ะ
แล้วตัวนั้นมันเหมือนมะขวานเลยใช่ไหม
อันไหนคะอันนี้นายจันจ้ะ
อันเนี้ย
อันนี้กุมภกันค่ะ
เท่าไหร่คะ
กุมภกัน120ค่ะมีอยู่ต้นเดียวนะคะ
จ้า
อันนี้ผีเสื้อสมุทรต้นละ100ค่ะมีอยู่2ต้นค่ะ
จ้า
สาวสันกำแพงต้นละ100ค่ะ
จ้า
แล้วก็หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
200ค่ะ
จ้า
แล้วอันนี้อะไรเอ่ย
อะไรล่ะ
หนูลืมแล้วเนี่ย
ดูชื่อดูชื่อสีบุรีรัมย์
แดงสยาม
แดงสยามเท่าไหร่คะ
แดงสยาม150ค่ะ
นุ่นถุงเงินถุงทองตั้งแต่มาแรงมาที่แล้วเหลือน้อยแล้วนะเนี่ยเท่าไหร่เอ่ย
70 บาทค่ะจะหมดแล้วค่ะเหลือแค่ไม่กี่ต้นแล้ว
นี่ท่านผู้ชมค่ะสวยๆนะคะถุงเงินถุงทองเนาะ
อันนี้มานางพิมพ์ค่ะ
เท่าไหร่คะ
200 บาทค่ะ
จ้ะกับสีสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม200ทุกกระถางเหรอคะ
ใช่ค่ะต้นใหญ่ๆเลยค่ะ200 บาทค่ะ
นี่นะคะมานางพิมพ์นะคะท่านผู้ชมต่อมาจ้าเป็นทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์เบบีค่ะ
เบบีเบบีจะเท่าไหร่เอ่ย
250ค่ะ
จ้า
แล้วก็นี่อันนี้องค์หญิงค่ะเหลืออยู่ต้นเดียว
ต่อไป นี่นะคะ เท่าไหร่เอ่ย
200ค่ะ
จ้าต่อไปเลยค่ะ
อันนี้ นาคราชค่ะ
จ้าเท่าไหร่คะ
นาคราช150ค่ะ
จ้ะกระถางละ150นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ แล้วก็มีหงสุวรรณกระถางนี้
จ้า
100 บาทค่ะ
จ้า
แล้วก็กระถางนี้150จ้ะ
ต่อมาเลยค่ะ
แล้วก็
แดงๆอะไรแดงๆ
อันนี้สีบุรีรัมย์เก็บค่ะ ไม่ขาย
<laughs> จ้า
ค่ะอันนี้จันฉายค่ะ100 บาทค่ะ
จ้า
แล้วก็อันนี้สีปาด150ค่ะ
จ้า หนุมานจองถนน
หนุมานจองถนน200 บาทค่ะ
จ้า
อันนี้สหเดชะ70 บาทค่ะ
ทุกกระถางหรือเปล่าคะ
ทุกกระถางเลยค่ะ กระถางละ 70 บาทค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม 70 บาทเนาะต่อมาเป็นไก่ทองค่ะ
ไก่ทอง200 บาทค่ะไก่ทองเหลืออยู่ไม่กี่กระถางค่ะ
จ้ะทุกกระถางไหม
เพราะว่าติดจองไปแล้ว
นี่นะคะ ติดจองแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านนู้นจ้านี่นะคะเพชรพันล้านบ้านพี่พรทิพย์นะคะกระถางละเท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ 70 บาทค่ะ
ทุกกระถางเนาะ
ทุกกระถางเลยค่ะ
นี่นะคะป้าแมวพาดูนะคะท่านผู้ชมถามได้นะคะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ให้เนาะเอาเดี๋ยวบอกเบอร์สักนิดนึงก่อนค่ะ
0966651278 ค่ะ
ค่ะเบอร์พี่พรทิพย์นะคะ
อันนี้ต้นแม่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ต้นแม่เพชรพันล้านเนาะนี่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
มีอะไรแนะนำไหมคะข้างนอกมีไหม
ข้างนอกมีค่ะ
ไปเลมอนลามนะคะท่านผู้ชม
70 บาทค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะมี Diamond Head
Diamond Head เนี่ยใช่ไหมดำๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยกระถางละ
อันนี้มี2ต้น อันนี้ขอ150ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็100ต้นใหญ่ค่ะ แล้วต้นเล็ก100ต้นเล็ก70 บาทค่ะ
หน้าเขาจะเป็นหงิกๆงอๆเหรอ
ใช่หน้าเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ไหนอ๋อจะเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ
Diamond Head
Diamond
Diamond Head เพราะป้าแมวก็ไม่ค่อยถนัดพวกนี้
จ้ะ ค่ะ
<laughs> ค่ะท่านผู้ชมค่ะมีตั้งแต่70 บาท100 บาทถึง150 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมฟอร์มกอแบบนี้ก็มีนะคะอะไรเอ่ย
อันนี้
เจ้ากรุงไกซื้อป่ะ
เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยฟอร์มกอแบบนี้
70 บาทค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมสวยๆไม้โบราณเก่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ของพี่พรทิพย์ไว้ให้นะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ